พาเพื่อนๆมาซ้อมเบิงผักจ้า
ดอกจำปาไปบานพิษบอนแตกช่ออ่อนพิษมองเขาเลยมอง
เป็นตาสิบ่รอดค่ะเพื่อนๆค่ะ เบิ่งแน่จ้ะ
บ่เห็น
เพิ่นคือเหลืองๆจั่งซั้นล่ะเพิ่นสิเพิ่นสิรอดให้พิสมัยบ่นะ
เช่นความหัก ต้องหักให้เป็นเจ้าเลือกอย่างพิษเส้นเลือกเสื้อใจเขา
ต้นเตยหอมนะคะ เบิ่งเนี่ยค่ะ เป็นเหลืองเหลืองเลยค่ะ
เจ้าดอกจำปา
มาลุ้นกันเนาะค่ะเนาะ แต่ก็
ให้กลับมาหัก
ต้นตะไคร้จ้ะ
เจ้าของ
เบิ่งผักสะแงงเด้อค่ะเด้อ เบิ่งผักสะแงงเลาสิรอดบ่คะนี่ เพิ่นฮ้อนนะคะ อยู่ในเฮ้าเนาะค่ะเนาะ เพิ่นฮ้อน กลางเว็นเพิ่นฮ้อนค่ะเพื่อนๆค่ะ บ่รู้เพิ่นสิรอดบ่รอด โอ้ย รอดให้แหน่เด้อ มาซ้อมเบิ่งค่ะ หอมเปรย์คือ คือ คือสิเป็นสีแห้งๆไปจั่งซี้ <laughs> มาซ้อมเบิ่งผักจ้าเพื่อนๆ มาเบิ่ง มาเบิ่งโต